โอนคอนโดไม่ได้แน่ๆค่ะ ถ้าไม่มีเอกสารฉบับนี้ เอกสารฉบับนี้ก็คือหนังสือปลอดหนี้นั่นเองนะคะ หนังสือปลอดหนี้ก็คือเป็นหนังสือที่นิติบุคคลแจ้งว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายค้างชำระกับนิติบุคคลแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่นิติบุคคลเรียกเก็บนะคะ พอดีเดี๋ยววันพรุ่งนี้ชมพูจะไปรับโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดเพื่อรับเข้ามารีโนเวทก็เลยเอาตัวอย่างของใบปลอดหนี้มาให้ชมกันค่ะ ใบปลอดหนี้นี้ก็จะมีรายละเอียดแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ข้างบนสุดก็จะเป็นชื่อที่อยู่แล้วก็ตราสัญลักษณ์ของโครงการนะคะ ในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นสาระสำคัญเพื่อที่จะแจ้งว่าเจ้าของห้องไม่ได้มีหนี้ค้างชำระใด ๆ กับทางนิติบุคคลแล้วนะคะ แล้วก็จะระบุชัดเจนว่าใบปลอดหนี้ฉบับนี้ได้ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ พอดีว่าห้องชุดนี้นะคะ มีการชำระค่าส่วนกลางเป็นรายเดือน ฉะนั้นเอกสารฉบับนี้จะใช้ได้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายส่วนที่ 3 ก็จะเป็นลายเซ็นของเจ้าหน้าที่นิติบุคคล แล้วก็พร้อมกับตราประทับนะคะ ฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดต้องขอใบปลอดหนี้มาด้วย ไม่งั้นคุณโอนไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของทรัพย์ท่านไหนไม่มั่นใจในการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ สามารถให้ชมพูแล้วก็ทีมงานช่วยดูแลนิติกรรมสัญญาได้ทุกขั้นตอนของการโอนกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็จะดูแลเรื่องสินเชื่อให้ด้วย เรื่องสินเชื่อก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าพาลูกค้าไปยื่นแบงก์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ